ไปต่อกันที่สมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยนะครับ ก็ฉลองความสำเร็จมอบเงินอัดฉีดนักกีฬากว่า สอง ล้านบาททีเดียวครับ ทางสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ครับ จัดงานเลี้ยงฉลองความสำเร็จให้กับนักกีฬาทีมชาติไทย หลายรายการเลยไม่ว่าจะเป็นจากการแข่งขันจักรยาน บี เอ็ม เอ็กซ์ ชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม ที่เมืองตาเกไตประเทศฟิลิปปินส์ สิบห้าถึงสิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมา รวมถึงรายการใหญ่เอเชียนเกมครั้งที่ สิบเก้า ที่จีน ยี่สิบสาม กันยายนถึง แปด ตุลาคมนะครับ โดยในงานเลี้ยงก็มีคุณเอกชัย เสวตสมภพ กรรมการผู้จัดการบริษัท ซีโน่แปซิฟิกเทรดดิ้งไทยแลนด์จำกัดนะฮะ มอบให้คุณเสวต เสวตสมภพ กรรมการบริหารบริษัทเนี่ยเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยพลเอกเดชาเหมกระศรีครับ ประธานสหพันธ์จักรยานอาเซียน และตำแหน่งนายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทย เดี๋ยวไปฟังเสียงท่านนายกสมาคมครับ
ทางบริษัทชิโนแปซิฟิกนั้น เป็นผู้ที่ปิดทองหลังพระ ช่วยเหลือสมาคมมากว่า ยี่สิบ ปีแล้ว เราติดขัดในเรื่องของการส่งทีมไปแข่งขัน ท่านก็ดูแลสนับสนุนงบประมาณ จนกระทั่งปัจจุบันนี้ เราได้โควต้าไปโอลิมปิก สี่ คน เป็นถนน สาม คน เป็น บี เอ็ม เอ็กซ์ คนหนึ่ง และกำลังรอจากประเภทลู่อีกคนหนึ่งคือจายอังสุธาสาวิท ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะได้โควต้า ห้า คนในการไปแข่งขันโอลิมปิกที่ปารีส ก็เพราะว่าได้บริษัทชิโนแปซิฟิก ภายใต้การนำของท่านเอกชัยเสวตสมภพที่ดูแลพวกเราเป็นอย่างดี
ขณะที่คุณเสวตนะคะเขาก็ได้บอกค่ะว่าได้มอบหมายจากคุณพ่อก็คือคุณเอกชัยนะคะให้มาเป็นประธานจัดงานเลี้ยงฉลองความสำเร็จมอบเงินรางวัลให้กับนักกีฬาคราวนี้นะคะขอชื่นชมนักกีฬาจักรยานทีมชาติไทยทุกคนที่ได้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติทั้งจากการแข่งขัน บี เอ็ม เอ็กซ์ ชิงแชมป์เอเชียรวมไปถึงเอเชียนเกมครั้งที่ สิบเก้า หรือว่าในศึกหางโจเกมส์นอกจากนั้นค่ะการที่สมาคมได้โควต้านักกีฬาไปแข่งขันโอลิมปิกเกมส์ปีหน้าด้วยนะคะซึ่งตอนนี้น่ะข่าวดีของเราได้มาแล้วสี่ที่นั่ง
นี่
ใช่ค่ะถือว่าเป็นผลงานดีค่ะก็จะมีน้องโกเมศสุขประเสริฐมีในประเภทรถเรสหญิงรถเรสชาย time trial หญิงด้วยนะคะแล้วก็จากนี้เห็นบอกว่ามีข่าวดีน่าจะได้ลุ้นจากใจอังสุธาสาววิทย์นักปั่นประเภทลู่รายการคีรินด้วยค่ะ
ครับ ซึ่งก็สำหรับทีมนักปั่น บี เอ็ม เอ็กซ์ ไทยนะฮะสำหรับชุดชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม เนี่ยได้มาหนึ่งเหรียญทอง สองเหรียญเงิน สามเหรียญทองแดง รวมเป็นเงินนะครับที่มอบให้ในงานนี้ หนึ่งล้านสามหมื่น บาท เหรียญทองมาจากโกเม่สุขประเสริฐในรุ่นประชาชนชาย ก็ได้โควต้าไปโอลิมปิกเกมที่ฝรั่งเศสในฐานะแชมป์เอเชีย สำหรับเหรียญนี้โกเมสุประเสริฐได้ ห้าแสน บาทนะครับ ส่วนนักกีฬาจักรยานทีมชาติชุดเอเชียนเกมที่จีนได้มาหนึ่งเหรียญเงินจากคนเดิมเลย
ค่ะ
สิบตรีโกเมสุประเสริฐ
โอ้โห
ได้จาก บี เอ็ม เอ็กซ์ Racing ชาย เหรียญเงินได้ในรายการนี้อีก ห้าแสน บาท นี่รวมโกเมสุประเสริฐได้เป็น หนึ่งล้านถ้วน
หนึ่งล้านบาทวันเดียวเหรอคะอยากจะตามไปจังเลยน้องวันนี้น้องพักที่ไหน
ครับผม คือแต่ต้องบอกว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นในวันเดียวคุณกุ้งเขาสั่งสมการซ้อมความเพียรพยายามมาหลายปีนะฮะ
<laughs> ใช่ค่ะ อืม
เพราะนั้นนี่คือรางวัลที่คู่ควรแล้ว แล้วเราก็ยังมีอีกหนึ่งเหรียญทองแดงจากบิสจุฑาทิพย์มณีพันธ์ในประเภทโรดเรสหญิงนะครับ บิสก็ได้ไป สามแสน บาทด้วยกันนะฮะ
ค่ะ นอกจากนั้นก็ยังมีถือว่าใช้คำว่าอะไร เป็นผู้ support ช่วยเพื่อนก็ได้
อ่าใช่ใช่
อ่า ก็จะมีชนิพรบัตริยะค่ะ รับเงินรางวัลไป หนึ่งแสน บาท เหตุผลที่ได้รับ หนึ่งแสน บาทเนี่ยก็คือชนิพรปั่นช่วยให้จุฑาทิพย์ได้เหรียญรางวัลนะคะ ต้องบอกว่าการแข่งขันจักรยานเนี่ยเขาก็จะมีคนปั่นคอยไล่คอย support กันคอยกันท่าคู่แข่งให้นั่นเองค่ะ
อืมคอย support
ก็เพื่อที่จะให้คนใดคนหนึ่งเนี่ยได้เหรียญรางวัลได้แชมป์นะคะ
ในนามทีมชาติ
ใช่ ไม่ใช่ว่าเหมือนแบบ เฮ้ย เราจะปั่นคนเดียวอยู่คนเดียวเล่นคนเดียวไม่ได้นะ
อ่า
การแข่งขันก็ต้องมีเทคนิคแท็กติกต่างๆ
อืมถูกต้อง ครับ
โอ้ ถือว่าทำผลงานได้ดีค่ะ แล้วก็ส่วนนักปั่นประเภทถนนอีก หก คน และผู้จัดการทีมอีก หนึ่ง คนนะคะ ได้รับเงินรางวัลแห่งความสำเร็จคนละ สามหมื่น บาท ด้านนักกีฬาประเภทลู่ แปด คน ประเภท บี เอ็ม เอ็กซ์ สาม คน สตาฟโค้ชในประเภทถนน สอง คน และประเภท บี เอ็ม เอ็กซ์ อีก สาม คนนะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีโค้ชประเภทลู่อีก สาม คน ได้รับเงินรางวัลคนละ สองหมื่น บาท รวมยอดรับค่ะ หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่น บาท อันนี้นี่เฉพาะเอเชียนเกมนะคะ
แล้วรวมสองรายการเป็นเท่าไหร่ฮะ
โอ้โห สองล้านสี่แสนกับอีก หกหมื่น บาทค่ะ
แหม่ก็ต้องยินดีกับนักกีฬาทุกๆท่าน สตาฟโค้ชแล้วก็ทีมงานที่เหน็ดเหนื่อยมานะฮะ ก็ถือว่าเป็นกำลังใจชั้นดีครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ